ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้ ขอพระเจ้าได้อวยพรท่านทั้งหลาย ที่ได้ ชมหรือได้ติดตาม กำลังใจที่เข้าใจของศาสนกิจโรงพยาบาลแมคคอร์มิค หัวข้อพระคัมภีร์2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 21 บอกว่า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ข้าพเจ้า และได้ประทานกำลังให้ข้าพเจ้า เรื่องที่ ในวันนี้ที่จะ ให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันก็คือสู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่กับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน มีโอกาส มายังสถานที่ ที่เราได้รับใช้ในโรงพยาบาลแมคคอร์มิคของเรา ร่วมกันรับใช้ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย แม้ว่าเราจะเผชิญวิกฤตปัญหาหรือต้องผ่านพบ ผู้ประสบภัยในด้านต่างๆที่เข้ามาในโรงพยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด -19 ยังมีอยู่ และเรา มักจะได้ยินคำคำนี้อยู่เสมอว่า สู้ไปด้วยกัน ซึ่งโรงพยาบาลแมคคอร์มิคไม่ได้สู้เพียงลำพัง เรามีเพื่อนร่วมงานอยู่เคียงข้างกัน เรามีพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นมิตรสหายที่ดีเลิศ คอยปกป้องพิทักษ์รักษาหนุนกำลังใจแก่เราอยู่เสมอทุกเวลา สู้ไปด้วยกันจากมานาประจำวันได้บอกว่า เคนรี่กำลังต่อสู้ กับโรคมะเร็งสมองในตอนที่เกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 เมื่อของเหลวเพิ่มปริมาณขึ้นรอบๆหัวใจและปอด เธอจึงต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอีกครั้ง ครอบครัวไม่สามารถไปเยี่ยมเธอได้เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด เดฟสามีของเธอจึงตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง เดฟได้รวบรวมญาติและเพื่อนสนิทมาพร้อมหน้ากัน โดยขอให้พวกเขาทำป้ายข้อความขนาดใหญ่ แล้วเขาก็มาทั้ง 20 คน ยืนโดยสวมหน้ากากอยู่ข้างถนนนอกโรงพยาบาล พร้อมถือป้ายต่างๆที่เขียนว่า สุดยอดคุณแม่ รักนะ เราจะอยู่เคียงข้างกัน ด้วยความช่วยเหลือของพยาบาล เคนรี่จึงได้มาที่หน้าต่างของชั้นสี่ เราเห็นเพียงหน้ากากและมือที่โบกมา สามีของเธอโพสต์ไว้ในโซเชียลมีเดีย แต่ก็เป็นหน้ากากและมือที่งดงาม ช่วงสุดท้ายของอัครทูตเปาโล ท่านรู้สึกโดดเดี่ยวขณะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำที่กรุงโรม ท่านเขียนถึงทิโมธีว่าท่านจงพยายามมาให้ถึงก่อนฤดูหนาว แต่เปาโลไม่ได้อยู่ลำพังเสียทีเดียว ท่านกล่าวว่าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ข้าพเจ้า และได้ทรงประทานกำลังให้ข้าพเจ้า และยังเห็นชัดว่าท่านได้รับการติดต่อช่วยหนุนใจจากผู้เชื่อคนอื่นๆด้วย ท่านกับทิโมธีว่ายูบูลัส บูเดน ลีนัส คลาวเดีย และพี่น้องทั้งหลายฝากความคิดถึงมายังท่านด้วย เราถูกสร้างมาเพื่อชุมชน และเรารู้สึกเช่นนั้นได้ดีที่สุดเมื่อเราอยู่ในวิกฤต คุณจะทำอะไรบ้างให้กับคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่บุคลากรโรงพยาบาลแมคคอร์มิคถูกสร้างมาเพื่อดูแลประชากรของพระเจ้า และดูแลเสริมหนุนซึ่งกันและกันในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และเราไม่ทิ้งกัน เพราะพระเจ้าได้สร้างเรามาเพื่อสู้ไปด้วยกัน ขอให้บุคลากรโรงพยาบาลแมคคอร์มิคได้รับการเสริมหนุนกำลัง และให้เราจับมือกันที่จะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้า อาเมน